ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมา สอนวิธีการซื้อซ้ำนะครับ หลังจากที่เราเป็นสมาชิกเรียบร้อยแล้วนะครับ สิ่งที่เราจะต้องทำต่อมาก็คือการซื้อซ้ำนะครับ เพื่อ รับรายได้ทุกช่องทางนะครับ วิธีการซื้อซ้ำสำหรับคนที่เป็นสมาชิกแล้วนะครับ ก็มาที่เว็บ indeem.me นะครับ แล้วก็กดเข้าสู่ระบบ แล้วก็ใส่รหัสสมาชิกของเรานะครับ ก็เข้าผังปกติเลยนะครับ ใส่รหัสสมาชิกนะครับ ข้างล่างก็จะเป็นรหัสผ่านนะครับ แล้วก็กดเข้าสู่ระบบ แล้วก็กดตกลงครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้เรามาที่มุมขวามือบนนะครับ แล้วก็ มาที่ ซื้อของออนไลน์นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เว็บไซต์นะครับ ก็จะเด้งมาที่หน้าเว็บ Shop INDEEM นะครับ ตรงนี้ก็คือจะ เข้าสู่ระบบให้เราอัตโนมัติเลยนะครับ นี้เราก็ กากบาทนะครับ ขั้นตอนการสั่งซื้อสินค้าออกนะฮะ ก็จะมาที่ หน้า Shop INDEEM นะครับ ซึ่งสังเกตว่ามันจะนะครับเข้าสู่ระบบให้อัตโนมัติเลยนะครับ ถ้าเราเข้าจากเว็บ indeem.me นะครับ วิธีการซื้อซ้ำนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ผมแนะนำนะครับให้ไปทำการบันทึกที่อยู่เอาไว้นะครับ จะได้ง่ายนะครับสำหรับครั้งต่อไปนะครับ ให้เรากดไปที่รูปคนนะครับ ขวามือบนนะฮะ อันนี้ก็คือในโทรศัพท์มือถือนะครับ ถ้าเป็นในคอมพิวเตอร์นะครับ ก็จะเป็นบัญชีของฉันเนาะ กดไปที่รูปคนนะครับ เสร็จแล้วมันจะมาที่หน้า My Account นะครับ ให้เรากดไปที่ ที่อยู่จัดส่ง นะครับ มันก็จะมีที่อยู่นะครับ ก็สามารถเพิ่มที่อยู่ได้หลาย ๆ ที่นะครับ ก็นะครับ สำหรับใครที่ยังไม่เคยเพิ่มเลยนะครับ ก็จะไม่มีนะไม่มีเนาะ ก็เข้ามาเสร็จแล้วให้เรากดปุ่ม add new address นะครับ ก็คือเพิ่มที่อยู่ใหม่นะครับ พอกดปั๊บนะครับ ก็จะขึ้นหน้านะครับ add new ใส่ที่อยู่ใหม่เพิ่มขึ้นมานะครับ แล้วก็ใส่ข้อมูลได้เลยนะครับ ตรงนี้ก็เราต้องใส่ข้อมูลที่อยู่ให้ครบนะครับ ซึ่งในนี้นะครับเขาจะให้เราใส่จังหวัดก่อนนะครับ แล้วก็ใส่เป็นอำเภอนะครับ เรียงลงมา เมื่อเราใส่ข้อมูลครบแล้วนะครับตัวเลขรหัสไปรษณีย์นะครับ ก็จะขึ้นมาโดยอัตโนมัติเลยนะครับ เราก็กด save นะครับ ปุ่มสีเหลืองด้านล่างเลย ก็ขึ้น save success ก็กดโอเคนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้เรากดไปที่รูปรถ รูป3ขีดขวามือบนนะครับ มาที่สินค้าครับ แล้วก็เลื่อนลงมาครับผม มาที่สินค้าซื้อซ้ำนะครับ ก็กดเข้าไปเลยนะครับ ที่รูปภาพเลยนะครับ ก็จะมาที่หน้าสินค้ากลุ่มซื้อซ้ำนะครับ ตรงนี้นะครับก็คือการซื้อซ้ำเนี่ย ปัจจุบันนะครับ บริษัท INDEEM นะครับเราต้องซื้อซ้ำอย่างน้อยนะครับ200 PV ขึ้นไปต่อเดือนนะครับซึ่งสินค้าแต่ละตัวเนี่ยจะสังเกตเห็นว่าจะมี PV ไม่เท่ากันนะครับราคาก็แล้วแต่ว่าสินค้าอยู่หมวดไหนแล้วก็เป็นสินค้าอะไรนะครับก็คือเราต้องซื้ออย่างน้อย200 PV ขึ้นไปนะครับเพื่อรับรายได้ทุกช่องทางนะครับ ก็สามารถเลือกช็อปได้ตามใจชอบเลยนะครับแต่ว่าให้ดู PV ด้วยนะครับในที่นี้นะครับผมเลือกซื้อกาแฟนะครับก็กดใส่ตะกร้าสินค้านะครับ พอกดใส่ตะกร้าสินค้าเสร็จแล้วนะครับเราเช็คด้วยการนะครับกดที่รูปรถเข็นมุมขวามือบน ก็จะมีรายการที่เราใส่เข้าไปแล้วนะครับ ก็เราก็เช็คว่านะครับเรากด จำนวน1ชิ้นนะครับแล้วก็ราคานะครับเสร็จแล้วกดเช็คเอาท์เลย นะครับมันก็จะมาที่หน้าเช็คเอาท์นะครับก็จะเป็นหน้า เลือกที่อยู่นะครับเลือกที่อยู่การจัดส่งนะครับตรงนี้นะครับ สำหรับใครที่ใส่ที่อยู่มาตั้งแต่ต้นแล้วนะครับ ตามคลิปวิดีโอเลยเนี่ยก็คือกดที่ปุ่มสีฟ้าได้เลยนะครับเลือกที่อยู่การรับสินค้านะครับปุ่มสีฟ้านะ มันก็จะมีที่อยู่ที่เราบันทึกไว้นะครับส่วนใครที่ไม่ได้บันทึกที่อยู่ไว้ตามข้างต้นจะไม่มีนะครับเราก็สามารถกดเพิ่มที่อยู่จัดส่งได้นะครับก็กดเพิ่มตรงนี้นะครับ เขาก็จะให้เรากรอกข้อมูลนะครับแต่ว่าสำหรับใครที่เพิ่มที่อยู่แล้วนะครับเพิ่มที่อยู่ ตาม วิดีโอข้างต้นแล้วนะครับเราก็ไม่เสียเวลานะครับในการกรอกข้อมูลนะครับแล้วก็เลือกที่อยู่สินค้าได้เลยนะครับ พอเลือกเสร็จแล้วนะครับปุ่มสั่งซื้อนะครับจะเป็นสีเขียวนะครับถ้าเรากด เราก็กดกรอกที่อยู่ข้อมูลนะครับเพื่อเช็คข้อมูลดูก่อนก็ได้นะครับว่าข้อมูลที่เราใส่ถูกต้องหรือเปล่านะครับเสร็จแล้วนะครับเราก็กดสั่งซื้อปุ่มสีเขียวได้เลย เสร็จแล้วนะครับก็จะเป็นการชำระเงินนะครับตรงนี้ก็จะมี แต่ละขั้นตอนนะครับก็จะมีการชำระผ่าน QR code นะครับชำระด้วยบัตรเครดิตนะครับชำระด้วยบัตรเครดิตประเทศลาวนะครับชำระด้วยการโอนเงินบัญชีธนาคารแล้วก็ชำระด้วยเคาน์เตอร์นะครับซึ่งตรงนี้ก็เลือกเอาตามสะดวกเลยนะครับส่วนใหญ่เนี่ย ก็คือการชำระเงินเนี่ยจะแบ่งออกเป็น2ส่วนหลักๆนะครับก็คือ ต้องแจ้งนะครับต้องแจ้งสลิปการโอนเงินนะครับก็คือต้องแจ้งหลักฐานการโอนเงินเนี่ยถ้าเราเลือกโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารนะครับเราต้อง แจ้งสลิปการโอนไปที่ confirm ยอดของ INDEEM ด้วยนะครับ การสั่งซื้อถึงจะเสร็จสิ้นนะครับแต่ถ้าหากว่าเราเลือกชำระเงินแบบอื่นนะครับไม่ว่าจะเป็น QR code บัตรเครดิตหรือว่าเคาน์เตอร์นะครับ ก็ตรงนี้นะครับเราไม่ต้องส่ง confirm ก็ได้นะครับระบบจะตัดโดยอัตโนมัติเลยนะครับ ก็ในที่นี้นะครับผมจะเลือกชำระผ่าน QR code ครับ พอกดมาแล้วนะครับ มันก็จะ จำกัดเวลา 10 นาทีนะครับ ให้เราชำระภายใน 10 นาทีนะครับ ไม่งั้นก็ตัว QR code เนี่ยเขาจะ หมดอายุนะครับ เราจะต้องทำการสั่งซื้อใหม่นะครับ วิธีการนะครับ เราก็ซูมเข้ามานิดนึงนะครับ ให้มันเห็นชัดๆเนาะแล้วก็แคปหน้าจอครับ พอแคปหน้าจอเสร็จแล้วนะครับ เราก็ไปที่แอปธนาคารของเรานะครับ แล้วแต่ว่าใครชำระแบบไหนเลยนะครับ ซึ่ง ทุกธนาคารนะครับมีการชำระแบบ QR code แล้วนะครับ ผมก็ไปที่สแกนนะครับ อันนี้ของผมเป็นกสิกรนะครับ ก็สแกนนะครับ เมนูด้านล่างนะฮะ กดที่สแกนปุ๊บนะครับ แล้วก็เลือกไปที่ รูปภาพนะครับ มุมขวาล่างนะฮะ พอเลือกรูปภาพเสร็จปุ๊บก็ เลือก QR code นะครับ ที่เราแคปหน้าจอมานะฮะ ก็เลือก QR code ครับ อันล่าสุดนะ เสร็จแล้วก็กดต่อไปครับ ก็จะขึ้นนะครับบริษัทนะครับ 3Pay ประเทศไทยนะครับ ตรงนี้ก็ไม่ต้องกังวลว่าไม่ใช่บริษัท INDEEM นะครับ เป็นบริษัทเราชำระผ่านบริษัท TPay นะครับ แล้วก็ยอดเงินก็จะขึ้นโดยอัตโนมัตินะครับ เราก็กดต่อไปได้เลยนะครับ แล้วก็กดยืนยันนะครับ เรียบร้อยนะครับ สลิปตรงนี้นะครับ เราก็เก็บเอาไว้นะครับ ในกรณีที่ออเดอร์มีปัญหา หรือว่าการจัดส่งการสั่งซื้อสินค้าไม่สำเร็จนะครับ เราก็เอาสลิปตัวนี้นะครับ เป็นหลักฐานยืนยันพร้อมกับ ตัวออเดอร์นะครับออเดอร์ที่เราจะได้รับนะครับ ซึ่งพอเรากดชำระเงินเสร็จแล้วนะครับ ให้เรากลับมาที่ Google Chrome นะครับ Google Chrome เนาะเราก็กดไปที่นะครับ รูปคนนะครับ มุมขวามือบนนะฮะ แล้วก็ไปที่ประวัติการสั่งซื้อนะครับ ตรงนี้นะครับมันก็จะขึ้นว่าเราสั่งซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเนี่ยเราก็มาดูว่า waiting ถ้าขึ้นว่า waiting for shipping ก็คือรอการจัดส่งนะครับ ก็ถือว่าเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือตามนี้เลยนะครับ นี่ก็คือการสั่งซื้อโดย ใช้ QR code นะครับ ซึ่งสะดวกนะครับ แล้วก็ไม่ต้อง confirm ยอดด้วยนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ การซื้อซ้ำนะครับ ก็มีแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ